ระบบเล่นวิดีโอภาพและเสียงสำหรับงานโฆษณาหรืองานนิทรรศการด้วย Raspberry Pi นะครับ อุปกรณ์เราก็จะมีตัว Raspberry Pi Board อันนี้ใช้ Raspberry Pi Board A+ นะครับ แล้วก็สวิตช์ควบคุมนะสวิตช์กดควบคุมนะครับเรามาต่อสายกัน ต่อสาย HDMI เข้าไปนะครับ โอเค ต่อสาย power ไฟติดนะครับ Raspberry Pi ก็เริ่มทำงาน เริ่มบูต OS Raspberry Pi นะครับแล้วเราก็ทำ Auto Skip นะครับ รันภาพขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะกดเล่นนะครับ กด Play เล่นปั๊บ ก็จะเล่นวิดีโอครับ หรือถ้าเราอยากจะ stop นะครับ stop stop ครับเริ่มเล่นใหม่นะครับโอเคนะครับ stop ครับก็ใช้ตัว Raspberry Pi ทำระบบเล่นวิดีโอสำหรับงานนิทรรศการหรืองานโฆษณานะครับ